สวัสดีค่ะ พามาดูพริก เขาโดนหนอน แล้วมีเพลี้ยลง เนี่ยเห็นไหม ดอกเขาจะเหลือง ดอกเขาจะเหลืองเหลือง เนี่ยค่ะ มีเพลี้ย มีแมลง เขาเรียกอะไรอะ แมลงหัวแข็งๆ ที่มีหนามอะ <coughs> ตัวลายๆ ตอนนี้ตัวไม่เจอแล้ว เอาน้ำต้มคอนไม้ฉีด แล้วเขาจะมีมดมาตอม เนี่ยค่ะ ถามว่าดกไหมดก ดกเม็ดเขียว ดกเม็ดเขียว แต่ไม่แดง เพราะมันหล่นก่อน เขาเด็ดพริกเขาก็เด็ดเอาแต่เม็ดไปอ่ะ แล้วแบบเอาขั้วไว้อ่ะ ไม่เข้าใจคนกิน เนี่ย ถ้าเกิดว่าสมมุติโดนแมลงนะ เม็ดเขาก็จะ เนี่ย ตรงขั้วเขาจะเหลืองเห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคนเนี่ย กำลังแก้อยู่ค่ะ ปัญหาที่เจอ กำลังแก้ โอ้ยแย่เลย เนี่ย จะเป็นเหลืองๆ แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเน่า เนี่ยค่ะ ตรงขั้วเขาจะเหลือง ก็จะเน่า เนี่ย เนี่ย กำลัง เนี่ยค่ะ เป็นแมลงเจาะ ก็จะเจอแบบนี้ค่ะ เอากำลังหมักเชื้อ BT จะเอา BT ฉีด เอา BT ฉีด ดูซิว่าเขาจะยังไง ตอนแรกเจอน้ำต้มควันไม้ไปก็ เขาก็โอเคอยู่นะ ตอนแรกเยอะกว่านี้นี่เบาแล้วค่ะ ปลูกอยู่ในสวนสมุนไพร โอเคไหมคะทุกคน สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ